大家好 สวัสดีค่ะเด็กทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเราชื่ออิ๋วนะคะ ในวิชาภาษาจีนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราชื่อจะนำคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ สัตว์ในภาษาจีนก็คือ动物动物ก็คือสัตว์นะคะ เราไปดูกันค่ะว่ามีสัตว์อะไรบ้างค่ะที่เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันในวันนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับคำศัพท์ในวันนี้นะคะคำแรกเด็กๆต้องรู้จักแน่นอนค่ะก็คือ สุนัขนะคะ สุนัขหรือว่าหมาค่ะ ในภาษาจีนให้เด็กๆพูดว่าโก๋โก๋โก๋ก็คือสุนัขหรือว่าหมานะคะ เด็กๆเนี่ยเลี้ยงสุนัขกันหรือเปล่าคะ เป็นสัตว์ที่น่ารักแสนรู้เลยทีเดียวค่ะคำต่อไปนะคะคือคำว่าแมวค่ะ แมวในภาษาจีนให้เด็กๆพูดว่าเมาเมาเมาก็คือแมวค่ะ แมวก็เป็นสัตว์ที่น่ารัก เขาคลอเคลียกับเรานะคะ สัตว์ชนิดที่3ค่ะก็คือ ปลานั่นเองค่ะ ปลาในภาษาจีนให้เด็กๆพูดว่าหยีหยีหยีก็คือปลาค่ะ และชนิดต่อไปนะคะก็คือ ช้างค่ะ ช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีตัวโตใหญ่มากเลยนะคะ ก็เลยใช้คำว่าต้าเสี่ยงต้าแปลว่าใหญ่ต้าเสี่ยงก็คือช้างต้าเสี่ยงก็คือช้างค่ะ และสัตว์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราซื้อนำมาให้ดูในวันนี้ก็คือ นกค่ะ นกในภาษาจีนให้เด็กๆพูดว่าเหนียวเหนียวเหนียวคือนกค่ะ เอ๊ะแล้วมีสัตว์อะไรอีกคะที่เด็กๆจะได้เรียนรู้คำศัพท์กันหมีแพนด้าค่ะหมีแพนด้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ในประเทศจีนนะคะ เด็กๆจะได้รู้จักกับหมีแพนด้าชอบอยู่ในอากาศหนาวเย็นค่ะหมีแพนด้าในภาษาจีนนะคะ ให้เด็กๆพูดว่าฉงเมาฉงเมาเมาคือแมว ถ้าฉงเมาคือหมีแพนด้าค่ะ เอ๊ะแล้วสัตว์ชนิดที่มีความโหดร้ายเนี่ย เด็กๆรู้จักกันไหมคะ ก็คือเสือนั่นเองค่ะ เสือในภาษาจีนให้เด็กๆพูดว่าเหลาหู เหลาหูเหลาหูก็คือเสือค่ะ เราจะมีเพลงเสือนะคะให้เด็กเนี่ยได้ขับร้องกันค่ะ เดี๋ยวในครั้งต่อๆไปนะคะ เด็กเนี่ยจะได้ไปฟังเพลงเหลียงจื้อเหลาหูค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับเสือสองตัวค่ะ สำหรับวันนี้เราชื่อต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์นะคะ วันนี้เราซื้อไปก่อนค่ะ ใจเจียน สวัสดีค่ะ
两只老虎。
两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。